สวัสดีค่ะเด็กๆ KruBaifern นะคะ วันนี้นะคะ KruBaifern ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกการเขียนใบงานที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานวันนี้กันเลยว่าเขาให้เด็กๆทำอะไร ไปเลยค่ะ อ่าอันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาใบงานของเราวันนี้นะคะ ใบงานที่ สามสิบสาม นั่นเองอ่าเด็กๆดูนะคะ เด็กๆเปิดไปตรงหน้ากับของ KruBaifern หรือเปล่า มีเลขสาม สองตัวนะคะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปเขียนวันที่แล้วก็เขียนชื่อกันก่อนนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ KruBaifern ก็ได้ไปเขียนวันที่และเขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ของเราวันที่เราทำในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ใบงานวันนี้ของเราดีกว่านะคะ ว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรนะคะอ่ะ ตอนนี้ก็มีจะมีทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆจงเขียนพยัญชนะผสมกับสระให้เป็นคำที่ตรงกับภาพ วันนี้เป็นสระอะไรคะเด็กๆ อ่าเป็นสระอึนั่นเองนะคะ อ่าก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนลงในช่องสองช่องนี้นะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปไก่นะคะ อ่าก็เขียนกกอไก่นั่นเอง อ่าแล้วก็เขียนสระอึ อ่าสองช่องเลยนะคะ ก็จะอ่านว่ากึนะคะเด็กๆ อ่ะต่อไป รูปอะไรคะ จาน อ่ะก็เขียน จอจาน แล้วก็สระอึ อ่ะต่อไป รูปอะไรคะเด็กๆ อ่าใช่แล้ว ดอเด็กนั่นเอง ก็เขียนดอเด็กลงไป แล้วก็ตามด้วยสระ สระอึนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ อ่าตอเต่านะคะ ก็เขียนตอเต่าลงไป แล้วก็ตามด้วยสระอึ ตัวสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้วบอใบไม้ใช่ไหมคะก็เขียนบอใบไม้แล้วก็ตามด้วยสระอึ นี่ไปแล้วหกข้อด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆกออึกึ จออึจึดออึดึ ตออึตึ บออึบึ อ่าอ่านได้ไหมคะ อ่าเสร็จแล้วเด็กๆก็ไประบายสีให้สวยงามนะคะแล้วก็อย่าลืมไปอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะทำกันได้หรือเปล่าเอ่ยอนอกจากจะให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฝึกเขียนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปอ่านให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่านทุกวันนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยอ่านคล่องแล้วก็อ่านได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ KruBaifern ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย